เขามีเขาเดนมาร์กนนี่เหนี่งไปขัดเสา้าเขาทีนนวัดวันของเขาในเขาขาดเดนมาเปิดสอนคอมพิวเตอร์บรรดาคนหนุ่มของเขาสั่งว่ามิถุนาใยนใมาเรียนอคอมพิวเตอร์ทีนั้นวันวานของเขาในก่อนไรยอยู่ค่ะพ่อ,อยามายิเมือเดือนในเขาขาดมีความ,มเข,ามาข,ข่ามันไว้กันตาซองรวยใสสังว่า Uh. อาเขาขาดมีความหนำเพราะว่าในจี่งเขาขาดเอจังหัดลูกเยี่ยนหนำคันอ่อามืยในเขาขาดติดอยู่คอมพิวเตอร์สังวามีเขายหอสกาสิบเท่าเขาก็เลยใครอยู่ใครต้าคอมพิวเตอร์ในก็อยู่ต้านมาอะไรค่ะอาเขาขาดเฮ็แม่อําเภอกันตาก็เดี๋ยวเฮ็บกันตากนหนุ่มเขาเขาวันาเมื่อนาหนอนแท่งเครื่องเป็นนักเรียนขวาวันาเมื่อนาคันอ่ะมาเในเขาคดมีไว้คว่ำลูกเขามันสองห่วยไปเลยอาเขาขาดติดอู่ความมนสังวามใใ c, ีเขาใะครอยู่ใครต้านในก็ภับ ข้าเขาาฮับขานไม่อยู่ขาตอนเร็วค่ะตึกหนูความมันไจขาออกไม่ได้ดูแต่วันไหรวันที่ไรในเด็กข้าวขาก็ไปทางราค่ะย้อนมาข้าวขาไบบนีคอมพิวเตอร์มันเฉ่งทนนั่นแหละข้าวขาเจ๋เกิดคอมพิวเตอร์ผ่านตอนนั้นในวันไหรในก็ข้าวขาเฉียงดีขึ้นมาล้านในวิดีโอออนไลน์ใหม่ค่ะเอาเนื้อขาเจ๋ตอนนั้นเห็นฟิสิกสมันต์คอมพิวเตอร์ฟิสิกส์มันค่ะ